รักสุขภาพหรือเพิ่งเริ่มรักสุขภาพนะครับ ก็ลองเออเขาเรียกว่าดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ซ้อมตัวเองให้มีความแบบแข็งแรงมั่นคงก่อนแล้วค่อยมาวิ่งนะ เพราะว่าการที่เราจะมาวิ่งแบบ
มันต้อง
สิบไมล์ได้หรือว่า ห้า ไมล์ได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ห้า ไมล์ก็คือ แปด กิโลนะครับ ส่วน สิบ ไมล์ก็คือ สิบหก กิโลด้วยกัน ผมว่าก็ลองซ้อมจากแบบวิ่งลู่ก่อนก็ได้ หรือว่าเราลองไปวิ่งแบบสวนสิริกิติ์ที่เขาจะจัดขึ้นจริงเนี่ยไปลองดูก่อนว่ารอบหนึ่งก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลครับ ลองดูว่าในระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยยูสามารถแบบเดินเร็วก็ได้ได้กี่รอบอะไรเงี้ยครับ ลองประเมินตัวเองก่อนผมว่าการที่เราได้เริ่มดูแลตัวเองที่เร็วแล้วก็ การผมรู้สึกว่าถ้าเริ่มก่อนคนอื่นอ่ะเราก็จะได้เปรียบก่อนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างที่บอกพร้อมที่เท่าไหร่กี่กิโล
ห้าไมล์พอ
ทำไม
ทำไมล่ะคะทำไม
ทำไมถึงสนใจจะเข้าวงการวิ่ง
จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ง่ายแล้วก็ไม่ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะครับ มีแค่แบบ
อ่าอืม
เออกางเกงเสื้อรองเท้าจบแล้วแล้วก็แบบ
ไม่ใน option
เออไม่ต้องมีไม้ไม่ต้องอะไรที่มันแบบเจ็ดแปดพันอะไรเงี้ยแต่รองเท้าก็ไม่ได้เบาๆครับผม
อ่า
แต่ไม่
มีลองซ้อมลองจับเวลาของตัวเองหรือยังคะ
ใช่ไหม เคยลองเออไปวิ่งที่ศูนย์สิริกิติ์อะครับ หนึ่งจุดแปด โลใช่ไหมเอาวิ่งได้สี่รอบในระยะเวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที ก็ถือว่าประมาณกี่โลวะ
อืม
สามจุดหก สามจุดหก คูณสอง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสอง กิโล ห้าสิบ นาที ถือว่านานไหม อันนี้เราไม่รู้เลยอ่ะต้อง
ก็โอเคสำหรับมือใหม่นะ
โอเค
สำหรับมือใหม่ใช่ไหม
เพราะว่ามันก็เกือบเกือบห้าไมล์
ไม่เคยซ้อมเลยด้วย แล้วก็พอพอพอกลับไปนอนตื่นมาวันหนึ่งตึงมาก
อ่า
ตึงมากพี่น้องคือแบบ โอ้ my god เออ
เพราะจริงๆมันต้องวิ่งบ่อยๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องอันดับแรกเลยอ่ะ ผมว่าการวอร์มร่างกายก็สำคัญ เช่นการแบบยืดเส้น การตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบวอร์มตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ กินอะไรของที่มีประโยชน์ ซึ่งของที่กินเข้าไปจะต้องเอาไปใช้ได้ด้วยในระหว่างเราวิ่งอ่ะ อือหือ
อย่างพี่โน้ตเองก็บอกว่าการวิ่งมันเป็นอะไรที่จำเจ
น่าเบื่อมาก
เบื่อหรือยัง
น่าเบื่อสุดๆ
เปิดสุด
อยู่ที่จิตใจเราผมว่าอันนี้ก็เป็นการทดสอบจิตใจของเราด้วยเหมือนกัน เพราะว่าการวิ่งอ่ะเราไม่เห็นอะไรเลยเราแค่เงี้ยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ยวิ่งลู่ยังดีนะ
อืม
แล้วถ้าไปวิ่งสวนอ่ะ อย่างน้อยอยู่ก็ต้องแบบฟังเพลงช่วยก่อนในระยะแรกนะ
ๆฟังเพลง
เพราะว่ามันไม่งั้นอยู่จะแบบ
แต่มันเหนื่อยมันอ่า
กูมาทำอะไรที่นี่วะกูมาทำอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
มันล้ามันท้อไปหมดเลย
ใช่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 
อยู่
มันมัน
งานนี้จะได้เห็นเห็นพี่ออมไหมใช่ไหม
มันเหมือนเออ
ถ้าว่างผมจะไปแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมก็อยากดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว เพราะว่าเนื่องจากอายุที่เรามากขึ้นนะฮะทุกคนแล้ว
ยี่สิบสามเอง
อ้าวโจ้สามสิบสามสามสิบสามนะครับก็ถึงเวลาแล้วที่เราต้องแบบกลับมาดูร่างกายตัวเอง
พูดเธอช่วย
คือปกติผมดื้อมากเมื่อก่อน
อืม
ดื้อมากไม่ยอมออกกำลังกายครับตอนเด็กๆอะไรเองตอนนี้ก็ต้องแบบเริ่มละ
ตอนนี้กลับมา
ร่างกายประท้วงแล้วเหรอ
เริ่มละ
ร่างกายไปทวงไหมคะ
คือร่างกายยังไม่ประท้วงตัวเองขนาดนั้นครับ แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เราจะเริ่มตอนไหนวะ
อ่า
ตอนนี้เรายังมีงานที่ดีที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันยังต้องใช้ร่างกายของเราอยู่
แต่แต่เราไม่คิดจะแบบว่าเหมือนคนในในทีมทีมเอ็มที่เขาเล่นกล้ามเล่นฟิล์มอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เวเราใช่ไหม
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เหนื่อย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  ร้อนร้อนร้อนท้อแท้ท้อแท้ท้อแท้
คือแสดงว่าเราเคยไปลองแล้ว
ก็จริงๆก็เข้ายิมอยู่ครับ แต่เราก็รู้สึกว่าเราไหวแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นแล้วกัน
แบบคุณจอร์จแบบอะไรอย่างเงี้ย
จอร์จไม่ไหวจอร์จมันไม่มีไขมันแล้วมั้ง fat ศูนย์มั้ง
คุณเตคุณเพื่อนคุณคุณเตก็เดี๋ยวนี้ก็หุ่นแบบ
พวกจอร์จ เตจะเล่นแค่นี้เล่นแค่นี้เล่นแค่นี้
อ่าอ่า อ่า
อกกระไหล่สองอันให้มันดูมีเออเตมีแค่นี้
อ่าเรียกว่า โชว์แค่นี้พอ
ใช่พอแล้วส่วนส่วนนิวคือทุกคนในค่ายหลังจากที่ผมกลับมาจาก
เมาเพื่อน
outing อ่ะ คุณเห็นรูปปะ โอ้โห
เด็กๆกว่าคุณก็ทุกคน
นี่ก็ขนมปัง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 คือมันแบบแน่นทุกคนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออถ้ามึงไม่พัฒนาตัวเองนะไอ้ออฟ
อ่าเราได้แรงบันดาลใจ
อ่ามันคืออันนี้คือแรงกระตุ้น แรงกระตุ้นหนึ่งว่าเราจะต้องเราจะต้องหันมาออกกำลังกายจริงจัง
ใช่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  ใช่ใช่ต้องต้องต้องทำต้องทำจริงๆไม่ต้องคาดหวังมากเพราะว่าเราท้อง่ายเพราะเราท้อง่ายเออ
เอาแค่สุขภาพเฉยๆ
ไม่ต้องคาดหวังมากแต่ว่าก็จะพยายาม
แล้วแล้วแล้วไม่มีใครชวนคุณไปเหรอคะแบบว่าเออแบบมาเข้าแก๊งขนมปังกับเรามาแก๊งกัมปูอืม
เขายิมใช่ไหมครับทุกคนทุกคนชวนหมดเลยครับผมเลือกที่จะปฏิเสธเองนะฮะก็มีฟอร์สฟอร์สก็จะ
อ่ะฟอนฟอนนี่คือหุ่นแบบว่า
สุดยอดฟอร์สนี่คือสุดยอดเลย
ยอด
ผมเห็นเฟรมเฟรมหนึ่งฟอร์สโอมจอร์จ
อ่า
ผมจะบ้าตายนี่ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเออถ้าผมเข้าไป
ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในเฟรมนั้น ถ้าคุณเข้าไปอยู่ตรงนั้น
ตาย เอากูไปฆ่าชัดๆไม่ไหวครับอันนั้นก็หนักเกินแต่ว่าก็จะพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดละกันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่าคาดหวังเรื่องซิกแพคจากคุณใช่ไหม
เออเออไม่ต้องคาดหวังมากว่าเราก็ยังกินหวานติดหวานอยู่ดีครับ
อ่า
เออเรากลับมาฟิตมันจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรหรือเปล่า
ติดหวาน ก็เดี๋ยว เออน่าจะประมาณเดือนแปดเดือนเก้าก็เริ่มโปรเจกต์ใหม่อะครับเออฮะที่ถ่ายกับโจ
จะเป็นโปรเจกต์ที่ใช้หุ่นหรือเปล่า
คือจะใช้ไม่ใช้อยู่ที่ตัวผมเลยว่าผมจะทำได้ไหมนะฮะก็ก็อยาก อยากให้อยากให้ได้แล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าว่าอยากอยากอยากให้ได้เพราะว่าเราก็ จำแฮชแท็กซิกแพคหกสี่ได้ปะที่เขาที่พี่เจนนี่ตั้งให้อะนี่หกเจ็ดแล้วทุกคนยังไม่มาเลย
อ่า ยังไม่มีเลย
ยังไม่มาเลยกูท้อตัวเองเหมือนกันแบบเฮ้ยมันฮึบมันฮึบ
ผ่านมาแล้วสามปี มันจะทันหกเจ็ดไหมคะหรือมันต้องไปคาดหวังที่หกแปด
ตอนนี้บอกว่าทันไว้ก่อนนะฮะถ้าไม่ทันก็จะบอกว่าหกแปดนะฮะ
เออไปเรื่อย
ทุกคนคาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ
ใช่ใช่ คาดหวังนิดนึงแล้วกันทุกคนขอร้องขอร้องขอร้อง
ๆอ่ากระแสสังคมกดดันมาได้เลย
นะฮะ มันไปถึงประเด็นนั้นเลยเหรอครับกระแสสังคมเลยเหรอครับก็ดีก็ดีครับคือถ้าทุกคนยิ่งพูดแต่มันก็เหมือนแบบเป็นการกดดันเป็นการกดดันผมแล้วผม
อ่าเป็นกดดันว่าเราจะต้องทำให้ได้
แล้วผมก็ต้องแบบชอบความท้าทายอยู่แล้วไง
อ่าแล้วถ้าคุณทำไม่ได้ล่ะคุณแบบรู้สึก
ถ้าทำไม่ได้เหรอครับ ก็ด่าผมกระจอกได้เลยไม่มีอะไร
อ่าท้าเลยท้าเลย
ไม่เป็นไรด่าด่าเลยด่ากระจอกได้เลย
ท้าเลย
ใช่ นี่วันนี้เอาผมมาฆ่าปะเนี่ยเอาจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีซีรีส์
เอ
ถูกต้องครับ
อ
สามสิบมิถุนา
The Trainee ครับฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับซึ่งจะออนวันที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับเป็นวันอะไรอะ
วันอาทิตย์
อาทิตย์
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 นั่นแหละครับผมมันเป็นวันอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนนี้นะครับทางช่อง
เออ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ตื่นเต้นไหมคะแบบไม่ได้ซีรีส์คู่กับกันมาค่ะ
ตื่นเต้นมาก ถ่ายถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมน่าจะไว้ผมยาวที่สุดละในการในการเล่นเพราะว่าเราเป็นแบบรุ่นพี่ที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับเนาะแล้วก็
เราจะมีความติดความอะไร
อยาก เอ อมันก็แบบโตกว่าเขาอะเออพวกแบบเด็กๆเข้ามาเป็นแก๊งห้าคนก็มาแบบมาให้เราเทรนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในในเรื่องนี้ครับ
อื ความฟินความจิ้นมันจะขนาดไหนคะคนก็คาดหวังตลอด
ประมาณนึงแต่ดีแต่ดีผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จะต้องออกมาดีแน่นอน
มันจะดูโตขึ้นใช่ไหมความ
โตขึ้นด้วยครับ แล้วก็ เราไว้ใจภาพดีอะภาพดีทำแล้วเรารู้สึกว่าเออแค่ trailer ก็ก็น่าดูแล้วในในความคิดออฟนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้แบบติดตามกัน เพราะว่าอาจจะเป็นเคมีใหม่ ๆ ที่ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในเรื่องนี้ครับ
ได้เห็นเห็นออฟกันอีกแบบหนึ่งหรอ
yeah ใช่ใช่ใช่
แบบไหน spoil ได้ไหม
เบบีว่าไงบ้างคะพอเห็นแล้ว
เบบีว่าเห็นเทรนด์นี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะชอบไหม โอเคไหม
ถามเลย ถามเลย
ไม่ชอบตรงไหนไหมอ๋ออ๋อไม่ชอบฉันอ๋อ
เออไม่ชอบไม่ชอบคนนี้ถูกไหม
อ๋อโอเคโอเคเขา เขาก็บอกว่าดีแล้วก็ชื่นชอบก็รอติดตามครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามกันเยอะๆครับ ฉ่ำไหม ขอบคุณมากทุกคนที่ยังนึกถึงแล้วก็ให้งานเรานะครับ แล้วถ้าเรา อยู่ได้ก็ต้องมีแบบพวกพวกพี่ๆเขาพวกแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ยังไงฝากเลยค่ะฝากฝาก
โอเคฝากเลยแล้วกันนะครับสำหรับ The Trainee ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหมนะครับ ก็ on วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
โอเค
โอเค
เมาส์อะไรกันอ่ะ อยากรู้อยากรู้เร็วเร็วเร็ว
เมาเฉยเมา ๆว่าวันนี้
ว่าจะ